สวัสดีค่ะ ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันจ้า วันนี้มากินต้มเส้นจ้า ต้มเส้นตีนไก่ค่ะ มาเด้อ แซ่บแซ่บ แดงจึ่งขึ่ง ผักมีบ่หลาย ผักมีผักแพว ต้นหอม แล้วก็ถั่วงอกเนาะค่ะ <coughs> มาเด้อค่ะ กินนำส้มโอเด้อค่ะ แบบผักแพว คนมักผัก กินผักหยังก็กินได้เบิด บ่ได้กิน โอ้ย นายพ่อใหญ่แฟงว่ะ แฟงกุล ข้าวพริก ใส่ถั่วงอก ต้มเส้นแซ่บแซ่บ ผู้ใดเอาลูกมาอยู่เยอรมันนำแต่น้อยๆ เนาะค่ะ เรียนจบแล้ว ลูกผู้ใดเฮ็ดจบอีหยังแน่เนาะค่ะ มาเว้าสู่ฟัง เรียนจบแล้วมีงานมีการอีหยังเฮ็ดจั่งซี้นะค่ะ เฮ้ย เผ็ด แดงจึ่งขึ่ง ลูกส้มโอ น้องใบหม่อน อายุ 18 ปี เรียนจบแล้วเด้ค่ะ กำลังเรียนเฮ็ดงานอยู่ตอน ประเทศเยอรมันเนาะ แต่ว่านางได้เฮ็ดงานดีเด้ เพราะว่าหยัง ว่าบ่แม่นว่าเด็กน้อยมาอยู่ต่างประเทศแล้วเรียนจบแล้วสิได้เฮ็ดงานดีกันทุกคนเด้อค่ะ บ่แม่นเด้อค่ะ ขึ้นอยู่กับการศึกษา แล้วก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของจบโรงเรียนอีหยังมา จบอีหยังหยังมา มีเกรดจั่งใดจั่งใดจั่งใดค่ะ จั่งค่อยสิได้เฮ็ดงานดีๆ คันจบโรงเรียนธรรมดา โรงเรียน Mittelschule นะ ธรรมดาก็ได้เฮ็ดงานอีกต่ำอีกเกรดหนึ่งเด้ ลูกสาวส้มโอมาตั้งแต่น้อย คนใหญ่มาอยู่ต่างประเทศนำตั้งแต่อายุ 9 ขวบ 8 ขวบ 9 ขวบเนาะ คนน้อย 4 ขวบ 4 ขวบสิเข้า 5 ขวบ คนน้อยก็ได้มาเรียนคินเดอร์การ์เทนอยู่เนี่ย คนใหญ่ก็ <coughs> ก็ได้มาเข้าโรงเรียนอยู่นี่เลยเนาะ เนาะค่ะ บัดนี้นางก็เรียนจบแล้วเด้บัดนี้ เรียนจบแล้ว แล้วตั้งแต่เรียนเฮ็ดงาน Ausbildung 3 ปี เนาะ <coughs> จั่งซี้ล่ะ คันได้เอาลูกมาอยู่ต่างประเทศนำ มันก็เป็นผลดีกับเด็กน้อย อยู่ประเทศไทย เงินเดือนแค่เนี้ย อยู่ได้จั่งใดแม่นบ่ เด็กน้อยอยู่นี่จบ ม.6 อยู่นี่ เท่ากับจบปริญญาตรีเด้อค่ะ เท่ากับจบปริญญาตรีอยู่ประเทศไทย แต่ว่ารายได้อยู่เนี่ย อาจสิแพงกว่าอยู่ไทยหลายเติบ มันก็ขึ้นอยู่กับการเรียนของเด็กน้อยพร้อมเนาะค่ะ ว่าจบอิหยังมา ว่าได้เกรดเฉลี่ยเท่าใดเท่าใดเนาะ บ่แม่นว่ามาเรียนอยู่ต่างประเทศสิได้งานดีๆ กันเฮ็ดทุกคน บ่แม่นนะคะ แล้วแต่ความสามารถของเด็กน้อยแต่ละคนว่าเก่งส่ำใด เรียนหนังสือได้ส่ำใดส่ำใดเนาะ น้องหม่อน ลูกสาวคนใหญ่ นางอายุ 18 เรียนจบแล้ว ถ้านางสิต่อมหาลัยนางก็ต่อได้ แต่ว่านางบ่ต่อค่ะ นางว่านางปวดหัว แค่นี้ก็ปวดหัวแล้ว ซั่นว่า บัดนี้ก็เลยได้ให้นางเรียนสายอาชีพ เรียนเฮ็ดงานเลยค่ะ แต่ขนาดฝึกงานนางก็ได้เกือบ 1,000 ยูโรเนาะ ฝึกงานซื่อๆ เด้ ยังบ่ได้บรรจุเด้ ต้องเรียนฝึกงาน 3 ปี ได้ 1,000 ยูโรอะ ค่าฝึกงานน่ะ แต่ว่าบางหม่องเขาบ่จ่ายเลยค่ะ เงินเดือน สำหรับนักเรียนนักศึกษาฝึกงาน บางหม่อง บางบริษัทเขาบ่จ่ายเงินเดือน แต่ว่าหม่องน้องหม่อนเฮ็ดน่ะ เขาจ่าย ถ้าบรรจุ <coughs> ถ้าเรียนนั่น เรียนฝึกงานครบ 3 ปีแล้ว ถ้าบรรจุ นางสิได้เดือนละ 2,500 เนาะ ต่อเดือน แล้วแต่ความสามารถเจ้าของซี้นะ ถ้าสมมติว่าเก่ง ความสามารถดี เพิ่นก็สิเลื่อนตำแหน่งขึ้นอีก ก็สิได้ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 เลย บางคนได้ 5,000 น้องหม่อนมาเรียน มาเรียนสายนักธุรกิจ แต่ว่าก็เบิ่งไป เบิ่งอันตอนเขาสิจบเนาะค่ะ เรียนจบ 3 ปี เรียนฝึกงาน 3 ปีจบ เขาก็เงินเดือนสตาร์ทครั้งแรกก็ได้ประมาณ คันไปตีเป็นเงินไทยก็เกือบแสนเนาะ เกือบแสนบ่ 90,000 กว่า จนถึง 120,000 เนาะ เงินเดือนน้องม่อน แต่ว่า นี่แหละค่ะ มีผลพลอยได้เวลาเฮามีผัวฝรั่งบ่ เฮาก็สามารถเอาลูกเฮามาอยู่นำได้ เพราะว่ามันสิมีโอกาสหลายกว่าอยู่ประเทศไทยจังซี้นะ ประเทศไทยเงินเดือนขั้นต่ำเท่าใด 15,000 เตี้ย <laughs> อยู่นี่ยังบ่ได้เริ่มงาน เขาให้ตั้งว่าบักอัน 30,000 กว่าบาทพุ้นเด้ 30,000 34,000 แค่ฝึกงานซื่อๆ เงินเดือนน่ะ เขาให้ 34,000 คันถ้าบรรจุเข้างานเฮ็ดงานเลย ปีแรกเขาให้ 90,000 กว่าถึง 120,000 เนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น บ่แม่นว่า <coughs> เรียนจบแล้วสิได้เงินราคาดีขนาดนี้กันทุกคนเนาะค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าโรงเรียนนะคะ จบโรงเรียนอิหยังมา เขาได้เกรดอิหยังจังซี้นะค่ะ ตามเกรด ตามมัน อันนี้เขาอะนะ เงินเดือนน่ะ แต่ว่าอีน้องม่อนน่ะ มันเรียนจบ Realschule เนาะ Realschule บอกบ่เป็น โรงเรียนเนี่ยดีอยู่นะ บัดทีนี้ เรียนฝึกงาน ผู้ใดอยู่ต่างประเทศ อยู่เยอรมัน มาบอกสู่ฟังกันเด้อค่ะว่า เด็กน้อยไทย มาศึกษาอยู่ต่างประเทศน่ะ เงินเดือนของลูกหมู่เจ้าได้เงินเดือนสตาร์ทปีแรกได้เท่าใด เห็นไหมคะ ของลูกสาวหนู แค่ฝึกงานซื่อๆ น่ะ นางได้ 34,000 คันถ้าเรียนจบ เรียนฝึกงานจบภายใน 3 ปี บรรจุเข้างาน เริ่มต้นที่ 90,000 กว่า จนถึง 120,000 เนาะ แล้วแต่ความสามารถจังซี้นะ เนาะ หัวแต่จบโรงเรียน ได้มาเรียน Berufsschule เนาะ ได้มาเรียนหยังก็ เพิ่งเข้ามาเป็นนักศึกษาฝึกงานว่าซั่นเถาะ แต่ลูกสาวคนน้อยยังเรียนอยู่ ยังบ่ทันได้จบ ใบหม่อนเรียนจบแล้ว แต่ว่าก็เรียนฝึกงานอยู่ ไปโรงเรียนนำ ฝึกงานไปนำซี้เนาะ ได้เงินเดือนคือเก่าเด้อ <laughs> แต่ว่าก็สิบ่ได้ส่ำเรียนจบอะนะ ถ้าเรียนจบนางสิได้เป็นประมาณ 120,000 ซี้นะ ราคาเริ่มต้นปีแรก โชคดีที่ว่าได้ผัวฝรั่งแล้วเอาลูกมาอยู่ต่างประเทศนำ มีอนาคตกว่าอยู่ประเทศไทยเนาะค่ะ เพราะว่าประเทศไทย ถึงสิเรียนโรงเรียนราคาครึ่งแสน ราคาครึ่งล้าน แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่ไทยติ เฮ็ดงานอีหยังบัดนี้ จั่งค่อยสิได้เงินหลายๆ บัดนี้น่ะแม่นบ่ เป็นหมอติ <laughs> หมอเงินเดือนเท่าใด 50,000 ติ โอ้ ระดับหมอได้เงินเดือน 50,000 แต่อยู่นี่เฮ็ดงานบ่ได้เป็นหมอเป็นหยัง ได้เงินเกือบแสนเนาะ เป็นแสนเนาะ มีใบเบิกทางให้ลูก นั่นล่ะค่ะ มีผัวฝรั่งมันก็ดีจั่งซี้ล่ะ ลูกเฮาก็สิได้มีอนาคตพร้อม ก็บ่แม่นว่าฝรั่งมันจะเอาลูกคนไทยมาเลี้ยงดูปูเสื่อคือกันทุกคนเนาะค่ะ บางคนมันก็บ่เอามา มันมีค่าใช้จ่ายหลาย เราก็รับผิดชอบหลาย เมียฝรั่งที่รวยๆ เนาะ พาลูกไปอยู่ประเทศไทย ว่าพาเรียนนั่น ไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ว่าติ เทอมละเป็นล้านติ คันจบอยู่ไทยแล้วเฮ็ดไงบัดน่ะ ทำงานอีหยังบัดน่ะ ทำงานอยู่ไทยเดี๋ยวสิไปทำงานอยู่ต่างประเทศ มันค่อยจะได้เงินสมกับค่าเรียนแพงๆ แม่นบ่ มันอยู่เรียนฟรี บ่ได้จ่ายค่าเงินค่าเรียน จบมามีงานรองรับ คันเรียนดีแน่ ได้โรงเรียนดี เงินเดือนก็สูงเนาะ คันจบมาโรงเรียนธรรมดา จบของโรงเรียนธรรมดา ก็สิได้เงินเดือนอีกเลเวลหนึ่ง ต่ำลงไปอีก แล้วแต่การเรียน แล้วว่าจบโรงเรียนอีหยังมาจั่งซี้ ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันต้องลาไปเลยละค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย